สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเข้าร่วมกิจกรรม IESA Content Scholarship Award กันนะครับ และวันนี้เนี่ย ผมก็ได้ไปดูคลิปวิดีโอทั้งหมด 8 วิดีโอนะครับผม แล้วก็ได้ทำการบ้านมาค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็คือผมจะมาอธิบาย 3 ความชอบที่เป็นหัวข้อที่เขาให้มานะครับผมว่าผมเนี่ยชอบคลิปวิดีโอไหน ชอบคำพูดไหน และชอบตอนไหนจากทั้งหมด 8 วิดีโอนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาอธิบายกันเลยนะครับ มาเริ่มกันเลยที่ความชอบที่ 1 ผมชอบคลิปวิดีโอไหนมากที่สุดนะครับผมจาก 8 วิดีโอ ผมเนี่ยคิดว่าผมชอบคลิปของ The Secret Sauce นะครับผมที่เป็นคลิป EP 646 นะครับ เป็นคลิปที่ผมเนี่ยรู้สึกว่าอธิบายความเป็น IESA ได้ดีมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะในเชิงสิ่งที่เขาจะสอน แล้วก็ในเชิงสิ่งที่ IESA เนี่ยจะทำให้เราเป็นนั่นก็คือ The Entrepreneur นะครับผม แล้วก็ในคลิปเนี่ยอธิบายด้วยนะครับว่า Entrepreneur คืออะไรคำแปลของเขาเนี่ยไม่ใช่ผู้ประกอบการเฉยๆนะครับผม ซึ่ง Entrepreneur เนี่ยก็คือผู้ที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญการในสิ่งที่ตัวเขาเองเนี่ยเป็นอยู่แล้วอ่ะสมมุติเนี่ยผมเนี่ยเป็นช่างภาพนะครับผมก็จะเป็น photographer แต่ถ้าผมเป็น photographer entrepreneur เนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไงนะครับ ถ้าผมเป็น photographer เฉยๆผมก็จะเป็นช่างภาพที่ยังไม่ไปไหนมาก ยังอยู่กับปัจจุบันนะครับผม นั่นก็คือผมก็จะตามเทรนด์ปกตินะครับ แต่ถ้าผมเป็น the entrepreneur photographer เนี่ย ก็คือผมเนี่ยจะมีแนวคิดที่ก้าวไปข้างหน้า แล้วก็มีความแปลกแตกต่างและดีกว่า photographer ปกติ เอาง่ายๆก็คือผมเนี่ยจะดีกว่าช่างภาพธรรมดาเนี่ยหลายเท่าเลยนะครับ และในคลิปเนี่ยก็ยังมีการบอกวิธีการหาตัวตนด้วยEntrepreneur DNA นะครับผมBOSI นะครับ ด้วยBOSI นะครับผมเป็นหลักการที่ผมคิดว่ามันดีมากๆเลยที่ทำให้เราหาตัวตนว่าเราเป็นคนแบบไหนจาก DNA ของผู้ประกอบการนะครับ ผมชอบหลักการนี้มากๆ แล้วก็ในคลิปวิดีโอเนี่ยยังบอกถึงหลักสูตรที่เราจะได้เรียนจาก IESA ด้วยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยอยากเรียนมากๆ แล้วก็ถึงคำถามที่ 2 แล้วนะครับผม ผมเนี่ยชอบคำพูดไหนของดรแสงสุขพิทยานุกุลนะครับผม ส่วนตัวเนี่ยผมมีอันนึงที่โดนใจมากๆเลย นั่นก็คือความหมายของในเวอร์ชั่นของดรแสงสุขนะครับ ซึ่งเป็นความหมายที่ทำให้ผมรู้สึก เฮ้ย This is the better มันดีกว่าสิ่งที่ที่อื่นเป็นสุดๆเลย ก็คือของที่อื่นนะครับผมนั่นก็คือ Master of Business Administration นะครับผม ความหมายภาษาไทยนะครับก็คือบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต ซึ่งถ้าให้ผมแปลเนี่ยในความรู้สึกผมนะ ก็คือเราเรียนบริหารธุรกิจเพื่อมาเป็นมหาบัณฑิตนะครับผม เอาง่ายๆพูดแบบคนเองคนกันเองเลยก็คือ เรียนบริหารธุรกิจเพื่อเอาใบปริญญาเป็นส่วนใหญ่นะครับผม ก็คือเราเรียนเพื่อเอาใบปริญญาเนี่ย 60%ใช้เองเนี่ย 40%ได้ โดยประมาณนะครับ ที่เป็นนิยามของดรแสงสุข ก็คือ make business achievement นะครับผม นั่นก็คือสร้างความประสบความสำเร็จทางธุรกิจนั่นเอง ซึ่งตัวผมเนี่ยชอบนิยามคำนี้ของดรแสงสุขมาก ๆ เลย แล้วก็มาถึงนะครับผมความชอบสุดท้ายนะครับ ผมเนี่ยชอบตอนไหนมากที่สุดทั้งหมด 8 วิดีโอนะครับ ซึ่งให้ตัวผมเองเนี่ยบอกว่าชอบตอนไหนมากที่สุด คือตอนที่ทุกคลิปเนี่ยด็อกเตอร์จะพูดว่านักศึกษาหรือว่าผู้ประกอบการที่เข้ามาเรียนที่นี่เนี่ย สิ่งที่เขาจะได้รับก็คือกำไรคูณ 2 ของค่าเทอม ซึ่งผมคิดว่ามันดีมาก ๆ เป็นคำพูดที่ฟังดูโม้อะแต่เขากล้าการันตีว่าถ้าเราเข้าไปเรียนแล้วเราทำแบบทำทันทีทททแบบที่ด็อกเตอร์ได้พูดเนี่ย เช่นคุณเนี่ยจ่ายค่าเทอม 200,000 บาทตลอด 4 ปีด็อกเตอร์เนี่ยเขากล้ารับประกันนะครับว่าคุณจะต้องมีกำไรนะครับ วงเล็บนะครับกำไร 400,000 บาทนั่นก็คือ 2 เท่าของค่าเทอมเพราะที่นี่เป็นที่เดียวที่ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าได้ใช้หลักสูตรที่ผมจะได้เรียนจริงๆควบคู่กับการทำธุรกิจ และก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ IESA Content Scholarship Award ของผมนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยครับ ขอบคุณครับ